โอ้
คำบ้าอะไรวะไอหมากระเป๋า
โธ่ไม่ขำได้ไงวะคนบ้าเลยเดินข้ามหมายังไม่พ้นเลย
เยอะเย้ย เยอะเย้ยเยอะเย้ย
เฮ้ย ไอ้เบรกทำไมวะ
ไม่พอใจเหรอไม่พอใจไปขึ้นรถเมล์สิวะ
โอ้โหนี่รถก็ไม่ใช่รถตัวเองเอารถนายมาขับแล้วทำเบ่งซะงั้นน่ะ
อย่าพูดมากถ้าจะไปหุบปาก
เฮ้ยลูกอนาถ
เฮ้ย
ลูกอนาถ
เฮ้ย
ลูกใครวะ
เฮ้ย โอ้ยมีแล้วลูกใครใหญ่บ้า
มีดิเมื่อกี้ลูกใครไม่รู้มันยืนฉี่อยู่ตรงนั้นน่ะ นี่ไอ้กิ๊กาพาฉันกลับรถไปอุ้มไอ้เด็กคนนั้นมาทำกะเพราหน่อยดิ
โอ้แกจะบ้าเหรอวะตกลงแกเป็นพ่อครัวหรือเป็นซีอุยวะเห็นอะไรจะมาทำเป็นกับข้าวไปหมดไอ้บ้า
อ้าวไอ้นี่ไม่รู้อะไรนี่แกรู้ไหมว่าการทำกับข้าวหรือว่าการทำอาหารเนี่ยมันเป็นศาสตร์และศิลป์เว้ย พ่อครัวหรือว่ากุ๊กที่เก่งๆอ่ะสามารถเอาสิ่งรอบตัวเนี่ยมาประยุกต์ทำอาหารได้หมดแหละ
ฮัลโหล
ใช่
คันเกียร์
เอามาทำกะเพราไก่
เข็มใหม่
เอามาทำไม้เสียบบาร์บีคิว
เข็มขัดนิรภัย
เอามารัดคอ
เฮ้ยเดี๋ยวเราฟังไอ้บ้าอย่าเล่นดิ
โอ้ยไอ้ปัญญาอ่อนฉันหมายถึงสิ่งรอบตัวที่มันกินได้เว้ย
โถ่ แกก็เก่งไม่จริงนี่หว่า
แกก็เก่งตายไหลทหารจอมปลอม
ฉันทหารจริงๆเว้ย ฉันจะบอกให้นะเว้ยก่อนที่ฉันจะขับรถให้นายนะเว้ยฉันน่ะขับรถถังมาก่อน
แกขับรถถังในค่ายเลยเหรอ
มอเตอร์ไซค์ไต่ถังเว้ย
แล้วไม่พูดให้มันครบแต่ทีแรกแล้ว
อ้าวพูดมันครบก็ไม่เท่สิวะ และแกคอยดูนะเว้ยต่อไปแกต้องเรียกฉันว่าเส
เสฉวนนะดิ สวัสดีครับผมเป็นปูเสฉวนครับ
เสนาธิการเว้ยไอ้บ้า
ฉันจะคอยดูฉันว่าน้ำท่วมหลังเป็ดเลยแล้วมันจะถึงจะได้เป็นนะ
เฮ้ย ไอ้นั่น
เฮ้ย
รถชนคน
เฮ้ยเฮ้ยมันชนแล้วหนีด้วย
เฮ้ยทำไมวะ
เฮ้ยรับคนเจ็บก่อนรับคนเจ็บก่อน
เออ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 เร็ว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 เออเป็นไรบอกว่าน่าตายแล้วมั้งตายแล้วมั้ง
อ้าวคุณท่านว่าคะหาอะไรอยู่คะ
ผมหาวายอยู่ครับ
หา Y Y W H Y Y แปลว่าทำไม Y ทำไมนี่ คุณธันวาหาทำไมทำไมอะคะ
มันคนละไวน์กันครับผมหมายถึงไวน์ที่เป็นเครื่องดื่มนะครับ
อ๋อ
พี่บานเย็นเห็นไหมครับผมเก็บไว้ในกล่องสีดำ
อ๋อ ไม่เห็นนะคะ
เอ้า แล้วพี่จะอ๋อทำไมครับ
เอ้าก็อ๋อให้ดีใจไปงั้นเลยค่ะ อืม
เออ
โอเค
พี่บานเย็นครับ
ค่ะ
เห็นกระปุกเจลที่ผมวางไว้บนโต๊ะนี้ไหมครับ
อ๋อ
อ๋อเนี่ยคือไม่เห็นใช่ไหมครับ
เห็นค่ะไอ เจลใส่ผมที่กลิ่นฉุนๆน่ะเหรอคะ
มันไม่ใช่เจลใส่ผมครับมันเป็นกาวยาง พี่เห็นไหมครับ
อืมเห็นค่ะก็วางอยู่ตรงนี้เมื่อกี้ก็อยู่ตรงนี้นะคะแล้วหายไปไหนแล้วเนี่ย หรือว่าจะเป็นผีกระปุก โอ้ จะโอ้ทำไมคะคุณธันวาเอ้าคิดดูสิคะขนาดผีกระสือผีกระหังก็มีผีกระปุกก็ต้องมีค่ะ
วันนี้มันวันอะไรของผมเนี่ย ไวน์ก็หาไม่เจอกาวยางก็มาหายอีก มันหายไปไหนของมันวะ
นี่
โอ้โห
เป็นไงละออมฝีมือพี่ นี่พี่ตัดผมเก่งก็ต้องปรบมือให้พี่เลยใช่ไหม
เปล่าค่ะ ออมตกแมงหม้อ
จ้าจ๋าเป็นไงบ้างเราตัดผมให้อ่ะ ถูกใจไหม
เฮ้ย ดูดีนี่
เราบอกแล้วว่าเราตัดผมดี
แต่เราว่าเรามีพื้นฐานหน้าตาดีอยู่แล้วอะ
เราว่าเลิกชมตัวเองก่อนดีกว่านะเดี๋ยวเราเซ็ตผมให้ต่อดีกว่า
เฮ้ยปันไม่เป็นไรเดี๋ยวเราเซตเองก็ได้เกรงใจ
โอ้โห เกรงใจแต่พี่ปันนะคะ ไม่เห็นเกรงใจออมบ้างเลย ดูสิผมพี่จะจ๋าเต็มพื้นห้องออมแล้ว
เอาเนี่ยเดี๋ยวพี่กวาดให้ก็ได้
จริงอะโอ้
ปัน ทำไมกลิ่นเจลมันแปลกๆอ่ะ
อ๋อแม้ถึงแบบนี้แหละตอนแรกเราใช้นะมันก็เหม็นๆแบบเนี้ยแต่พอใช้ไปเรื่อยๆอ่ะมันก็ชินเอง
อืม
กลิ่นแรงมาถึงตรงนี้เลยเหรอคะ
จ้าจ๋า
หืม
มาทำอะไรเนี่ย
ปันเขาตัดผมให้เราอ่ะ
ไอ้สำลี เห็นกระปุกกาวของฉันไหม
กระปุกกาวไม่เห็นวะทำไมวะ
ก็หายนะสิ วันนี้เป็นไรไม่รู้ของหายหมดซื้อไวน์มาฝากเพื่อนก็หาไม่เจอแล้วกาวที่พี่วิโรจน์แบ่งมาใส่กระปุก ก็ยังมาหายไปอีก
แล้วไอ้กระปุกกาวที่แกว่าหน้าตาเป็นไงล่ะ
ก็กระปุกเจลที่แกให้ฉันมาตอนเช้าไง
ปุกเจล
พี่ธันวาคะ ใช่กระปุกเจลกระปุกนี้หรือเปล่าคะ
เอออันนี้แหละ อย่าบอกนะว่า
ใช่
เฮ้ย